ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นคล้องแขนนะ เป็นคล้องแขนที่สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็สามารถใส่บัตรใส่แบงค์ได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นเปิดให้ดูด้านในนะ เปิดไม่ออก นี่นะคะ ตัวของเขาด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นที่ใส่โทรศัพท์นะคะ สามารถใส่ได้หลายรุ่นเลยนะคะ รุ่นใหญ่ก็ใส่ได้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดตรงนี้ให้ โทรศัพท์ที่ใส่เข้าไปได้นะคะ ความยาวประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะ ใส่ตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้ 1 2 3 4 5 6 7 ใบเอ้ยไม่ใช่สิ 1 2 3 4 5 6 ช่องใส่บัตร 6 ใบนะคะ แล้วก็ช่องใส่รูป 1 ใบนะ แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างเขาสามารถใส่แบงค์พันได้นะคะ ใส่แบงค์พันยาวได้นะ แล้วก็ ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้เขาก็จะเป็นช่องซิปนะ สามารถใส่เศษเหรียญหรือใส่อะไรได้นะคะ ก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่นี้นะ ส่วนขนาดเดี๋ยวนุ่นวัดให้ ตัวนี้เขาไม่สามารถถอดคล้องแขนออกได้นะคะ ความยาวของใบนี้ อ้าวผิดเป็นเซน ความยาวของใบนี้ประมาณ 7 นิ้ว เกือบเกือบ 7 นิ้วครึ่งนะคะ เกือบเกือบ 7 นิ้วครึ่งนะนี่นะ แล้วก็ความสูงของเขาประมาณ 4 นิ้วนะคะ ความหนาของใบนี้ประมาณ 1 นิ้ว ก็สำหรับใบนี้นะคะ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ